ข่าวปลอม fake news ออกมาอีกแล้ว
โอ้โหนะคะดิฉันก็ปวดหัวเหมือนกันนะพอจะท่องโซเชียลสักหน่อยนะแม่เข้ามาอีกแล้วนะคะเยอะเหลือเกินวันนี้เราก็จะมาพูดถึงประเด็นเรื่องของข่าวปลอมอีกละค่ะเพราะว่าพอมันมีข่าวปลอมออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาที่ส่งแชร์ต่อๆกันไปเนี่ยมันเกิดความสับสนคุณปูหลายคนก็กังวลนะคะเอ๊ะมันจริงไหมหรือว่ายังไงกันแน่ปรากฏว่ากรณีที่มีการแชร์ข้อมูลเรื่องของมาตรการเยียวยาโควิด
เรื่องอะไร ครับ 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 เป็นยังไงครับ
-19 ที่บอกว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัติแล้วนะให้เงินเยียวยาประชาชนคนละ 10,000 บาท
ครับ
ทุกคนทุกอาชีพด้วยแล้วก็ไม่ต้องไปลงทะเบียนเลยเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาโควิด -19 นะคะปรากฏว่ากรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงประเด็นนี้นะคะบอกว่าเข้าไปตรวจสอบแล้วแหละนะคะตอนนี้ไปตรวจสอบแล้วไม่พบมาตรการนี้เลยนะคะทั้งนี้เนี่ยมาตรการเยียวยาประชาชนมาตรการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายที่ครม.เนี่ยอนุมัติล่าสุดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมามีแค่6 มาตรการเท่านั้นแล้วก็ไม่เกี่ยวกับมาตรการที่บอกนี้เลย
ครับ ครับ
มาดูกันค่ะว่ามาตรการที่เขาบอกนั้นมีอะไรบ้างมาตรการแรกคือโครงการเราชนะ32 ล้านกว่าคนนะคะเพิ่มวงเงิน 2,000 บาท 2 สัปดาห์สัปดาห์ละ 1,000 บาทใช้จ่ายถึง 30 มิถุนายนคือสิ้นเดือนนี้
ครับ
ส่วนมาตรการอีกอันหนึ่งก็คือโครงการม.33 เรารักกันก็ 9 ล้านกว่าคนนะคะเพิ่มวงเงิน 2,000 บาทเหมือนกันสัปดาห์ละ 1,000 บาทก็ใช้จ่ายเท่ากันถึงสิ้นเดือนนี้เหมือนกันโครงการคนละครึ่งเฟส 3จำนวน 31 ล้านคนที่เราสมัครกันนี่แหละเมื่อวันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมารัฐบาลสมทบวงเงินคนละ 3,000 บาทเนี่ย2งวดงวดแรกเนี่ย 1,500 บาทตั้งแต่กรกฎาถึงกันยางวดที่ 2 1,500 บาทอีกนะคะตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมส่วนโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้คาดการไว้นะคะว่าจะมีคนเข้าร่วมเนี่ย4 ล้านคน
ครับ
ก็จะสนับสนุน e-voucher ให้นะคะสูงสุด 7,000 บาทรับ e-voucher ในช่วงกรกฎาคมถึงกันยายนในช่วงสิงหาคมแล้วก็ธันวาคม2ช่วงค่ะอ๋อใช้จ่ายนะคะใช้จ่ายในช่วงสิงหาคมถึงธันวาคมแต่ว่าช่วงที่รับ e-voucher จะอยู่ที่กรกฎาถึงกันยาส่วนการเพิ่มวงเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะอยู่ที่13 ล้าน6แสนกว่าคนนะคะคนละ200 บาทนาน6 เดือนเริ่มตั้งแต่กรกฎาคมไปจนถึงธันวาคมปีนี้ส่วนมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษนั้นก็จะมีอีก2 ล้าน 5 แสนกว่าคนเพิ่มวงเงินอยู่ที่200 บาท6 เดือนเหมือนกันค่ะ
ครับ
เริ่มกรกฎาคมถึงธันวาคม64นี้เพราะฉะนั้นนะคะมาตรการที่ออกมาบอกว่าอาจจะช่วยเรื่องของการอนุมัตินะคะ 10,000 บาทต่อทุกคนทุกอาชีพไม่ต้องลงทะเบียนอันนี้ไม่จริงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะใครที่เจอแบบนี้อย่าไปหลงเชื่อข้อมูลแบบนี้ค่ะขอความร่วมมือนะคะเราจะต้องไม่ส่งไม่แชร์ข้อมูลแบบนี้นะคะในช่องของสื่อสังคมออนไลน์บทสรุปนี้สรุปเลยว่าข้อมูลทั้งหมดตรวจสอบแล้วไม่พบนะคะว่ามีมาตรการเยียวยาแบบนี้เพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม